สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายนะครับของรถรุ่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ แรงนะครับตัวนี้พื้นฐานเนี่ยจะค่อนข้างใช้ร่วมกับรถกระบะเรา ฉะนั้นตัวน้ำมันตัวปริมาณจะค่อนข้างใกล้เคียงกับรถกระบะนะครับตัวนี้เฮียฮงบอกเลยนะครับใช้น้ำมันเบอร์ แปดสิบห้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ นี่นะฮะ ตัวเดียวกับรถกระบะเลยนี่ครับ แปดสิบห้า ดับเบิลยู หนึ่งร้อยสี่สิบ จี แอล ห้า เท่านั้นนะครับใช้ จี แอล สี่ ไม่ได้นะครับเดี๋ยวโยงพามาดูครับอ่ะช่างเชิญเลยครับช่างนะครับ ลูกค้าเปลี่ยนตามระยะนะครับที่ สี่หมื่น กิโลเมตรนะครับอ่า แต่เฟืองท้ายลูกนี้เป็นเหล็กนะนะครับเป็นเหล็กหล่อ
ใช่
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับอ่า สี่หมื่น กิโลแล้ววิ่งไปแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ อ๋อสีก็ยัง โอเคเนาะ นะครับ ทีนี้เพื่อให้มันไหลเร็วขึ้นนะครับเราจะต้องเปิดตัวเติมด้วยนะฮะเนี่ยตัวเติมนะครับเดี๋ยวดูนะฮะพอเปิดตัวเติมปุ๊บน้ำมันจะไหลเร็วเลยอ่าเห็นไหมฮะ เนี่ยครับเป็นเทคนิคการเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายที่เร็วนะฮะ ถ้าเราไม่เปิดตัวเติมเนี่ยมันเหมือนอากาศมันไม่ระบายออกนะครับ
ใช่ครับ
นะฮะอ่านี่ครับเป็นการเปลี่ยนโอลิงให้นะครับ นี่เราจะมีสองชุดใช่ไหมช่างซีนี่นี่นะครับ
ใช่ครับ
นี่ของใหม่ครับ ไม่เปลี่ยนไม่ได้นะครับไม่เปลี่ยนเนี่ยมันจะทำให้รั่วนะครับ ความจุสามลิตรสามลิตรสามลิตรครึ่งนะช่างนะครับ นะฮะเฮียฮงจะให้ความสำคัญทุกขั้นตอนนะครับ การเปลี่ยนประเก็นการเปลี่ยนโอลิงต่างๆการทำความสะอาดและการแรงขันนะนะครับ
ครับผม
อ่านี่น็อตน็อตนะฮะอ่ามีแม่เหล็กไหมตัวนี้
มีครับมีตรงตูดไว้ดูดเหล็กเศษเหล็กครับ
อ่ามี นี่ครับอ่า นี่นะครับ น็อตของแท้นะครับจะมีแม่เหล็ก ไว้ดูดเสร็จสกปรกเสมอนะครับไม่แนะนำให้ไปใส่น็อตเทียมนะครับกรณีน็อตชำรุดนะ
ใช่ครับ
มาเบิกห้างนะครับตัวหนึ่งร้อยกว่าบาทเองครับเนี่ยฮะอ่ะช่างเช็ด อ่าเราจะเช็ดทำความสะอาดนะครับที่ตัวแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะปิดนะพร้อมเปลี่ยนประเก็นเรียบร้อยนะฮะ
ครับผม ครับ
น็อตค่อนข้างเล็กนะช่างเนาะ
ครับ
นะฮะ เคยทำรถตัวใหญ่ๆแล้วมาทำตัวเล็กแล้วมันจะดูเล็กไปเลยเนาะ
ใช่ฮะ
แต่มาตรฐานของเราคือน็อตทุกตัวเราใช้ประแจปอนขัน นะครับอ่า
ตั้งไปที่หกร้อยครับ
อ่าหกร้อยเท่ากับเกียร์เลยใช่ไหมอ่าหกร้อยครับ
ใช่
นะครับเราก็จะมีการปรับตั้งนะครับนี่ฮะขันแล้ว หนึ่งแกลกเท่านั้น
ครับ
นะครับ อ่าเนี่ยครับ ขันเนาะเราไม่ใช่โหนบางคนไปโหนไม่ได้แค่ขันโอเคได้ครับ
ไม่ได้ครับ ขันแค่แก๊กเดียวแล้วก็พอ
อ่านะฮะถ้าโหนแล้วเดี๋ยวค่าแรงขันจะเกิน
ใช่ครับ
โอเคนะครับ นะฮะถ้าท่านใดใช้ประแจปอนนะครับยีฮงมีทริคดีๆแนะนำก็คือ ดันไปเรื่อยๆนะครับพอดังแก๊กแล้วพออย่าไปโหน ถ้าโหนแบบนี้ค่าแรงขันมันจะไม่ได้นะครับแก๊กเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเติมแล้วนะครับ สามลิตรแป๊บเดียวนะครับเดี๋ยวค่อยดูนะฮะเพราะเราใช้แรงดันลมเติม เหมือนเดิมนะครับวิธีการเติมก็คือให้ออกรูเติมก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระบบของยงใช้ลมครับวันนี้ลมแรงหน่อยช่างอาจจะต้องเก่งมือมากหน่อยนะครับวันนี้ สามนาทีนี่แป๊บเดียวไอ้สามลิตรนี่แป๊บเดียว ช่างรู้สึกน้ำมันใกล้จะหมดถังหรือเปล่าไม่รู้ช่าง
ได้ครับ
อ่าพอดีเลยโอเค น้ำมันหมดถังพอดีเลย นะครับ นะฮะเมื่อเราน้ำมันออกมาจากรูเติมนะครับก็ถือว่าเป็นการเต็มที่เรียบร้อยนะฮะเราก็จะมีการปิดน็อตนะครับ เนี่ยฮะช่างก็ทำการปิดนะครับ อย่าลืมนะครับต้องเปลี่ยนโอลิงเปลี่ยนประเกนเปลี่ยนอะไรให้เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะใส่เข้าไป นะฮะอ่า แล้วก็ขันปอนนะครับแล้วเราจะทำความสะอาดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับสังเกตนะครับช่างเขาจะใช้วิธีขันปอนแบบไม่โหนนะฮะแค่ดึงเข้าไป อ่ะเนี่ยครับ ถ้าเราไปโหนอย่างนี้นะครับเรียบร้อยครับน็อตขาดแน่นอนแรงขันไม่ได้นะฮะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนน้ำมันเกียร์รุ่น เอ็น แอล อาร์ หนึ่งร้อยสามสิบ ในวันนี้นะฮะยังไงยงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องยีฮงด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจวันนี้สวัสดีครับ